ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการสะสมหนังทั้งในรูปแบบวิดีโอ VCD และ DVD ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับนายหนำเตย กับการแนะนำหนังเก่าๆในตำนานนะครับ ซึ่งหนังเก่าในตำนานในวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือภาพยนตร์เรื่องผีลืมหลุม 3 ตอน คราวนี้ผีเนื้อนุ่มนะครับ ผีลืมหลุมภาค 3 นี่ออกฉายเข้าฉายในไทยในปี 2536 นะครับ นำแสดงโดย แมนดี้คลาร์กนะครับ เจเทเวอร์เอ็ดมอนด์ กำกับโดยไบรอันยัตนานะครับ จะจำหน่ายโดยบริษัทนนทนันเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ ซึ่งหนังในตระกูลผีลืมหลุมนี่ก็ บอกกันเลยคำเดียวเลยครับว่า น่ากลัวทุกภาคนะครับ โดยเฉพาะภาคนี้นี่ จะมีความรุนแรงค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่า มีฉากหวาดเสียวครับแทบตลอดทั้งเรื่องเลยครับ ฉาก ซอมบี้นะครับผีซอมบี้ หัวระเบิดมั่งมันสมองไหลมั่งไส้ไหลมั่งครับเราจะเห็น ฉากเหล่านี้ในตลอดทั้งเรื่องนะครับ โดยเฉพาะนางเอกนะครับของเรื่องนี้ครับ ดูได้จากปกของ VCD แล้วก็รู้ว่า ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับ เพราะว่า ในหนังนี่คือนางเอกก็ เหมือนกำลังจะกลายร่างเป็นซอมบี้นะครับ ต้องใช้ ชอบทำอะไรรุนแรงให้กับตัวเองนะครับ อย่างเช่นเอา ของน้ำแหลมมาทิ่มแทงตัวเองนะครับ ทั้งเหล็กทั้งตะปู เศษกระเบื้องอะไรพวกนี้ครับ คือว่าดูแล้ว มันน่าหวาดเสียวนะครับ รู้สึกว่าถ้าคนขวัญอ่อนหรือ เด็ก ดูแล้วคงจะไม่เหมาะนะครับ เลย ตอนที่เข้าฉายในไทย ตอนที่เข้าฉายในโรงนะครับ ก็มีการ ปิดคำเตือนไว้นะครับ ว่าภาพยนตร์นี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กสตรีแล้วก็คนขวัญอ่อนนะครับ เพราะว่า มีฉากน่ากลัวหลายฉากอยู่นะครับ เรามาว่าถึงเรื่องคร่าวๆหนังนี้นะครับ ก็คือ เกี่ยวกับวัยรุ่นสองคนนะครับ ในส่วนตัวพระเอกนี่ เจเทเวอร์นะครับ คือพ่อเขาเป็น ทหารอยู่ ในกองทัพสหรัฐนะครับ ก็เป็นเหมือนเป็นหน่วยลับอะไรสักอย่างนะครับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขาก็แฟนสาวนะครับแมนดี้คลาร์กนะครับ ก็แอบเข้าไปในห้องทดลองนะครับ แล้วก็ได้เห็น สิ่งที่น่ากลัวนะครับ คือ การทดลองแบบเอาร่างคนตายมาทดลองนะครับ คือฉีดสารบางอย่างใส่ร่างแล้วก็ ศพก็ลุกขึ้นมา เดินเองได้นะครับ ซึ่งในหนังนี้เขาบอกว่านี่ก็เป็นเหมือนเป็นอาวุธชนิดใหม่นะครับเขียนไปทำไว้ทำสงครามนะครับ จากนั้นทั้งสองพอเห็นอะไรแบบคร่าวๆ ก็กลัวถูกจับได้ก็หนีมาก่อนนะครับ ระหว่างทางก็ เหมือนพระเอกประสบอุบัติเหตุนะครับทำให้แฟนสาวคอหักตายนะครับ ก็เลยย้อนกลับมาที่ ห้องทดลองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เอาสารตัวนี้ ให้แฟนตัวเอง แบบเป็นควันนะครับให้ดมนะครับ จนแฟนสาวของเขาก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าสภาพก็ไม่เป็นปกตินะครับคือ เธอได้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว แล้วก็อยากจะกินแต่ของสดๆครับจะกินแต่เลือดเนื้อมันสมองคนอะไรอย่างเงี้ยครับ พอแฟนเธอฟื้นมาก็เกิดเรื่องราวบานปลายมากมายนะครับ ก็เหมือนว่ามันใช้ชีวิต เหมือนคนปกติไปได้นะครับ เวลาเธอหิวก็หาอะไรกินไม่ได้ก็ ชอบทำร้ายตัวเองนะครับเหมือนที่กล่าวไว้ในข้างต้นนะครับคือ เอาของแหลมๆมาทิ่มแทงตัวเองครับเพื่อบรรเทาความหิวโหยนะครับ จนเธอได้ไปกัด กลุ่มมาเฟียกลุ่มนึงนะครับหนึ่งในกลุ่มมาเฟียนะครับ ก็เลยถูกกลุ่มมาเฟียนี้ตามล่านะครับ ก็ เหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ ไปติดตามชมกันนะครับค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับ แต่ว่าเพราะว่า เป็นหนังเกรด3ไม่ใช่ครับเป็นหนังเกรด B นะครับก็เลยว่าเนื้อเรื่องก็ ในบางฉากก็ บางตอนก็ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับ หนังส่วนมากจะขายความแหวะความน่ากลัวความสยองแค่นั้นนะครับ ส่วนดูเอาสนุกนะครับส่วนเนื้อหาอะไรเหตุผลอะไรต่างๆก็ ไปยึดติดอะไรมากนะครับ สำหรับ ครับหนังตำนานหนังเกรด B ยุค 90 นะครับก็เนื้อเรื่องก็จะเป็นแบบนี้ในหลายเรื่องนะครับ ดูเอาความสนุกนะครับ ทีนี้มาพูดถึงตัวแผ่นกันนะครับ แผ่น VCD แผ่นนี้ก็ ลิขสิทธิ์ของค่าย APS นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นตัว remaster นะครับตัวนี้ remaster คือเอาภาคใหม่ภาคใหม่หมดนะครับ แล้วภาคและเสียงก็ภาคใหม่หมดนะครับ มาทำใหม่นะครับเพราะว่าต้นฉบับก็ หนังนานนะครับแต่ปี 2536 ก็ ช่วงนั้นก็ยังเป็นวิดีโออยู่นะครับแต่อาจจะเป็นม้วนวิดีโออยู่ยังไม่ตอนนั้นยังไม่มีผลิตเป็นแผ่น VCD นะครับ นี่ตัวนี้ก็คือเป็น remaster แล้วนะครับ ค่อนข้างเก่านะครับแผ่นนี้ เก็บไว้นานอยู่นะครับหลายปีนะครับนี่ เก่าเลยแหละ ปกหน้าก็ทำอย่างสวยงามนะครับ ก็จุดขายที่นางเอกก็ ของนางเอกก็มาทำเป็นหน้าปกนะครับก็ ภาพมาจากโปสเตอร์หนังนะครับเราไปติดตามโรงหนังนะครับ สติกเกอร์แท้ของ APS นะครับ ด้านหลังของแผ่นนะครับ ก็ ทำได้อย่างสวยงามนะครับ เดี๋ยวบ่งบอกรายละเอียดก็มีชื่อหนังนะครับ ชื่ออังกฤษชื่อไทยนะครับ แล้วก็ เนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับ ให้อ่านก่อนที่จะไปดูหนังจริงนะครับ รู้ว่าเรื่องราวว่าเป็นมาของหนังว่ายังไงนะครับ ลิขสิทธิ์ของตัวนี้ก็ของไทก้าฟิล์มนะครับ ไทก้าฟิล์มก็ซื้อลิขสิทธิ์ต่อมาจากของนนทนันนะครับ นนทนันนี่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ คนแรกนะครับ เจ้าแรก แผ่นนี้ก็ผลิตเมื่อปี 2545 นะครับ ตามที่ระบุไว้ สติ๊กเกอร์ตรงแผ่นนะครับ ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับแผ่นนะครับ นี่เรามาดูด้านในกัน นี่ครับ ถ้าเป็นแผ่นของ APS นี่ จะเป็นแบบนี้ทุกแผ่นนะครับ เขาก็จะนะครับการันตีนะครับ เป็นคำโฆษณาการันตีเขานะครับ ภาพคมชัดเสียงดิจิตอลนะครับ เบต้าแคมต้นฉบับ ถูกต้องตามกฎหมายผู้เบิก VCD และ DVD นะครับ ทุกแผ่นนะครับของ APS นะครับ เขาก็จะระบุ แบบนี้ไว้นะครับ มือตัวแผ่นกัน ตัวแผ่นก็ทำได้อย่างสวยงามนะครับ สกรีนสีสีนะครับ เหมือนหน้าปกหน้านะครับ รูปหน้าของนางเอกนะครับ เหมือนกันทั้งแผ่น A และแผ่น B นะครับ A นะครับ นะครับรายละเอียดของแผ่นนะครับ ก็เป็นหนังเก่าในตำนานจริงนะครับ หนังเก่ายุค 90 นะครับ เกรด B ยุค 90 ซึ่งตอนนี้ก็ ไม่มีฉายตามโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ เพราะหนังแนวนี้เขาก็ เลิกสร้างไปแล้วนะครับ เพราะปัจจุบันนี้ก็ ถ้าสร้างหนังแบบนี้มาก็จะ ฉายทางเมเจอร์ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ถ้าหนังจะเข้าโรงเมเจอร์ ต้องหนังมีระดับหนัง เกรด A และเกรด B บวกนะครับ ตอนนี้ถ้าหนังแนวนี้ก็ กลายเป็นตำนานไปแล้วนะครับ กลายเป็นตำนาน ทิ้งไว้ในยุค 90 ไปแล้ว ก็เราต้องหาชมได้แค่ในรูปแบบนี้ครับ ในรูปแบบวิดีโอ VCD และ DVD DVD ก็เฉพาะมีบางเรื่องนะครับ ที่จะเป็นผลิตแผ่นเป็นแผ่น DVD ครับ โอเคครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ข้อมูลใดคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โปรดให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สำหรับครั้งหน้านายหนามเตยจะมาแนะนำหนังเรื่องอะไรอีกก็ โปรดช่วยติดตามรับชมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ